เรียกได้ว่าเป็นการ์ดจอค่า RTX 3060 ได้เลยนะ 2K frame rate ก็ยังเป็น100 เฟรมครับ นี่ ทะลุกล่องไปเลย สวัสดีครับทุกคนพบกับ adpok จัดสเปคคอมกันนะครับ วันนี้ adpok ก็จะมาแนะนำการ์ดจอสุดคุ้มการ์ดจอ RX 6600 นะครับ ตัวนี้แรมการ์ดจออยู่ที่8 กิกแต่จริงๆแล้ว adpok ไม่ค่อยอยากให้โฟกัสที่แรมการ์ดจอนะครับ ให้ดูรุ่นการ์ดจอจะเข้าใจง่ายกว่า บอกเลยว่าการ์ดจอรุ่นนี้นะครับเป็นการ์ดจอเรียกได้ว่าเป็นการ์ดจอค่า RTX 3060 ได้เลยนะครับ เพราะว่าราคามันถูกกว่าราคาการ์ดจอ RX 6600 ราคามันจะอยู่ประมาณ 8-9,000 นะครับ แต่ 3060 ตัว 12 กิกเนี่ยราคาก็เกือบประมาณ 12,000 นะครับ ราคาต่างกันเยอะ แต่ความแรงเนี่ยสูสีกันมากๆเลยนะครับ บางเกมเนี่ย RX 6600 ก็แรงกว่านะครับ อย่างเช่น Warzone เนี่ย โอ้โห บอกเลยว่า frame rate พุ่งกว่า 3060 ตัว 12 กิกอีกนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะพามาดูสเปคคอมที่เราจะทดสอบกับเจ้าการ์ดจอ RX 6600 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย CPU นะครับ เป็นตัว i5 12400F นะครับ 6 core 12 thread บอกเลยว่าเป็นการ์ดจอยอดนิยมสำหรับเกมเมอร์มากๆเลยนะครับ 6 core 12 thread เกมในปัจจุบันนี้ยังซด CPU i5 12400F ยังไม่ถึง 100% นะผมถือว่าเหลือเฟือ แต่ถ้าใครมีงบหน่อยก็แนะนำเป็น i5 Gen 3 ก็ได้นะครับผมเพราะว่าจะได้คอร์ที่เพิ่มเข้ามาเยอะพอสมควรเลยนะครับเหมาะกับคนที่ต้องการเปิดหลายจอประมวลผลหลายหน้าจอหรือว่า render หนักๆ ตัว i5 Gen 3 ตอบโจทย์ แต่ถ้าใครได้เล่นเกม stream นิดหน่อยตัดต่อนิดหน่อย i5 Gen 2 ตอบโจทย์นะครับในส่วนของเมนบอร์ดก็เป็นตัวเริ่มต้น S610M นะครับใส่ M.2 ได้ใส่แรมได้ 2 แถวใส่การ์ดจอได้ปกติเลยนะครับก็เอางบไปลงในส่วนของตัว RGB เฮ้ยหยอกเอางบไปลงในส่วนของตัวความจุ SSD เอางบไปลงในส่วนของการ์ดจออะไรอย่างนี้นะครับต่อมาในส่วนของแรมคอมพิวเตอร์ก็จะเป็นแรม 16 กิก bus 3200 นะครับผม RGB ข้างในสวยงามมากนะเกมในปัจจุบันนี้นะครับแนะนำเป็น 16 กิกเลยเพราะว่าเกมในปัจจุบันเนี่ยกินแรมค่อนข้างเยอะถ้าแรมเราน้อยแรมเราไม่พอเวลาเราเล่นเกมบางทีอาจจะเจอเฟรมกระตุกเฟรมกระชากได้นะครับก็แนะนำเป็นแรม 16 อย่างบางเกมเช่นเกมพวก Hogwarts เนี่ย 16 กิกไม่พอแล้วนะครับ frame rate มันตึงๆหน่อยนะต่อมาในส่วนของการเก็บข้อมูลนะครับตัวนี้ก็ใช้เป็นความจุ 512 กิกมาตรฐานผมตัวนี้ประกัน 5 ปีเลย 512 กิกเนี่ยก็ลงเกมได้หลายเกมแล้วก็โหลดไฟล์ไวอัปเดตต่างๆไวมากยิ่งขึ้นผมโยกย้ายไฟล์ต่างๆได้ค่อนข้างไวในส่วนของการ์ดจอก็พูดไปแล้วเนาะแล้วก็ในส่วนของ power supply นะครับเป็นตัว 650 วัตต์ 80 พัทบอลจ่ายไฟเพียงพอให้กับเครื่องคอมในวันนี้แล้วก็อนาคตถ้าเราอัปเกรดเป็น i7 หรือว่าอัปเกรดเป็นพวกการ์ดจอ RX 650 XT หรือว่ารุ่นที่สูงกว่านี้หรือว่าจะเป็นพวก RTX 3060 Ti power supply ตัวนี้ก็ยังเอาอยู่นะผมส่วนเคสก็เป็น RGB สวยงามผมด้านข้างใสโชว์ภายในนะครับแต่ผมไม่ได้ติดกระจกแล้วก็ปรับสีส้มนะครับผมเพื่อความแรง นะครับอ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของงบประมาณนะผมงบประมาณ เดี๋ยวผมจะลงไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับบอกเลยว่าเป็นสเปคคอมที่คุ้มค่ามากๆเล่นเกมปรับสุดได้หลายเกมแล้วก็เล่น 2K ได้ด้วยนะครับถ้าใครดูแล้วสนใจเครื่องนี้นะครับก็ทักเพจทักไลน์มาเลยก็ได้นะครับผมลงวิดีโอลงเกมให้พร้อมใช้จะส่งฟรีมีปลายทางมีประกันการขนส่งให้นะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่าว่าการ์ดจอตัวเนี้ยจะเล่นเกมได้เร็วแรงแค่ไหนนะครับ เรามาดูในส่วนของเกม GTA V 5M เลย 5M นะครับกราฟิกเราปรับเป็น Very High แล้วก็สามารถเล่นที่ความละเอียด 2K ลื่นๆได้อีกด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูเนี่ยครับ Full HD ดูครับตอนนี้อยู่ที่กระดาษส้มคนอยู่ประมาณ316คนบอกเลยว่า ลื่นไหลครับดูดิ frame rate เป็น100ครับดูครับเล่นลื่นไม่สะดุดเลย เห็นไหมครับ อ่ะลองวิ่งครับผมการ์ดจอก็ run ประมาณ 80-90% นะครับ CPU ใช้งานไปประมาณ 40% แรมเครื่องกินไป12 กิกนี่ครับตรงนี้คนเยอะพอดีเลยเนี่ยครับเห็นไหม เล่นลื่นไม่ค้างไม่สะดุดไม่กระตุกนะครับส่วนใครที่กังวลว่าการ์ดจอค่ายแดงมันร้อนไหมบอกว่าไม่ร้อนนะครับแล้วก็มีบางคนกังวลว่า driver มันมีปัญหาไหมบอกเลยว่าแทบจะไม่มีแล้วนะครับผมประกอบบ่อยมาก การันตีครับผม ถ้ามันมีปัญหาผมก็ไม่เอามาประกอบเหมือนกันนะครับแต่นี่คือมันไม่มีปัญหาแล้วก็เป็นตัวเลือกที่ <coughs> น่าสนใจมากๆเลยนะครับดูดิเห็นไหม frame rate พุ่งเลย นี่เดี๋ยวลองขับรถ เร็วๆกันให้ดูบ้างครับรถแอปเปิลก็เร็วได้ประมาณนี้นะครับจะพังแล้ว เนี่ยมันเท่าไหร่ 16% นะครับ เครื่อง 16% จะพังแหล่ไม่พังแหล่ดูครับเล่นลื่นไหลครับผม เห็นไหม นี่ เดี๋ยวปรับตรง S10 7 ตรงนี้ก่อน มันจะได้โหลด map ล่วงหน้าไวๆนี่ปึ๊บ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 โอเคครับผมจะได้เวลาเราขับไปเร็วๆตึกมันจะได้ โหลดทันนะครับเพราะเมื่อกี้มันมีแบบตึกค่อยๆออกมานะเพราะว่า ตัว ตั้งค่าภายในเกมเนี่ยเราปรับ ให้มันกินแรมน้อย พอข้อมูลเกมมันเยอะ แล้วตัวกราฟิกในเกมเนี่ย มันส่งมา ไม่ทันมันก็เลยเกิดเวลาเรามองภาพไกลๆมันก็เลย ค่อยๆโผล่ค่อยๆโผล่แต่ทีเนี้ยพอเราปรับให้ตัวเกมมันกินแรมการ์ดจอเยอะขึ้นพอเรามองภาพไปข้างหน้าเห็นไหมมันก็โหลดทันแล้วเห็นไหมครับเห็นไหมมันจะไม่ค่อยโผล่เหมือนเมื่อกี้นี่ครับ เห็นไหม เล่นลื่นไหลครับ100 เฟรมเดี๋ยวผมอยู่กระดาษส้มผมจะลองปรับความละเอียดที่ 2K ให้ดูนะครับบอกเลยว่าการ์ดจอตัวนี้คุ้มค่ามากๆแล้วก็ในส่วนของความแรงนะครับ ถ้าใครแบบเอ้ยดูแล้ว แบบเอ้ยอยากได้การ์ดจอตัวนี้จังวะแต่ ดูสเปคคอมตัวเองนะครับ เป็น Intel Gen 2 Gen 3 Gen 4 Gen 6 อะไรอย่างเงี้ย แล้วแรม 8 กะว่าจะได้เฟรมเท่าบล็อกไม่ได้นะครับผมเพราะว่าเทคโนโลยีมันต่างกันเนาะแนะนำยืนพื้นแล้วกันเริ่มต้นตั้งแต่พวกRyzen 3000 ซีรีส์ขึ้นไปแล้วก็ถ้าเป็น Intel ก็เป็น Intel Gen 10 ขึ้นไปความแรงก็จะได้ประมาณสูสีประมาณนี้แหละนะครับแต่ถ้าแบบต่ำกว่านั้นความแรงก็อาจจะไม่ได้เท่านี้เนาะอ่ะเดี๋ยวผมจะลองปรับที่ความเร็ว 2K ให้ดูนะครับจาก frame rate ที่ Full HD ประมาณ120 เฟรมผมจะลองปรับเป็น 2K ให้ดู 2K ครับผมปึ๊บ ปัง ปังปัง นี่ครับ 2K frame rate ก็ยังเป็น100เฟรมครับ เล่นได้ลื่นปกติเลยเห็นไหม บอกเลยว่าเป็นการ์ดจอที่คุ้มมากนะผมทำงานดำ ทำ story ได้หมด ตอบโจทย์ใครที่มีงบไม่เกิน 10,000 แต่อยากได้การ์ดจอแรงๆนะ นี่และแบบการ์ดจอตัวนี้เป็น PCIe 4.0 นะถ้าเราเลือก CPU ที่รองรับ PCIe 4.0 เลือกเมนบอร์ดที่รองรับ PCIe 4.0 การ์ดจอก็จะทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเฟรมเนี่ยก็จะพุ่งขึ้นมาหน่อยนะครับ อ่ะประมาณนี้ครับผมกับ FiveM บอกเลยว่าหายห่วงครับผมสบายๆเล่นได้เหลือเฟืออยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปต่อเกมต่อไปกันเลยครับมาต่อเกม Call of Duty Warzone กันเลยครับ Setting ปรับ Extreme ปรับสุดเลยนะครับ นี่ Full HD FSR อยู่ในโหมด Ultra Quality ครับ frame rate ทำได้ครับโอ้โห100เฟรมครับ CPU ใช้งาน 40% ครับการ์ดจอรันเต็มที่ นี่ เล่นได้สบายครับใครจะไปเล่นพวก Warzone เล่นได้ ใช้คำว่าลื่นหัวแตกเลยก็ได้ครับผม โอ้ อาวุธหนักอาวุธหนัก ชวบ โอ้โหของเพียบ โอ้ย ก่อเทพ เดี๋ยวเราขึ้นไปสอยข้างบนดูครับ ชึบ ตัวหมอบก่อนรู้สึกว่า เหมือนมีคนอยู่บนนี้นะ กล่องนี้แม่งไม่ได้ช่วยซูมอะไรเลย นี่ครับ เป็นไง เล่นลื่นหัวแตก ผมจะหัวแตกใช่ปะวะ มีใครซูมมาจากนู้นไหม เดี๋ยวมาลองยิงกันดูครับผม เฮ้ยอะไรนะแวบๆหรือเปล่า มองก่อนมองก่อน มา เดี๋ยวนะ reload ครับ ปึ๊บเป็นไงภาพโคตรสวยครับทุกคน ลองปืนนี้ดูบ้าง โอ้ยเสียงเพราะอ่ะปืนนี้เสียงเพราะ เจ้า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  นะครับ คุ้มผมบอกเลยว่าคุ้ม การ์ดจอตัวนี้ มีใครอยู่แถวนี้ให้เราแบบได้ เหลากระสุนบ้างปะวะ เฮ้ยชุบเฮ้ยโดดไม่ถึง ฟ้าบ แรมเครื่องกินไปแบบเกือบ16กิกเลยนะเกือบไม่พอนะเนี่ย ระเบิดอะไรวะ ระเบิดแฟลชปะ อ่ะโอเคครับผมทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกัน พอของปากของคอนะครับกับ Warzone เล่นได้แบบ เหลือกินเหลือใช้อ่ะเหลือเฟือเลยอ่ะ สนุก มัน ใช้คู่กับ i5 Gen 2 ครับแต่ถ้าใครมีงบไม่ถึง i5 Gen 2 i3 Gen 12 ก็ได้นะครับเพราะว่าเกมนี้ใช้ CPU ไม่เยอะครับผม i3 4 core 8 thread ก็เพียงพอ โอเคครับ เราก็มาต่อเกม Hogwarts Legacy กันเลยนะครับเป็นอีกหนึ่งเกมที่โคตรกินสเปคเลย เดี๋ยวเรามาดู setting ปึ๊บ นะครับ Ultra ครับผมปรับสุดเลย FSR ปรับในโหมด Ultra Quality นะครับตามนี้ frame rate สูงแต่ก่อนที่ผมจะไปบวกนะครับเดี๋ยวผมขอบอกก่อนนิดนึงนะครับอันนี้ผมจะ test เป็นแค่3เกมนะครับก็คือ test แบบเกมหนักๆทั้งนั้นเลยไม่ว่าเป็น FiveM Warzone Hogwarts Legacy นะครับถ้าเกม3เกมนี้เล่นลื่นคือ ยกตัวอย่างเกม PUBG Apex อะไรพวกเนี้ยนะครับ หรือว่าเกม Valo โอ้สบายครับผมหรือว่าถ้าใคร อยากให้ทดสอบเกมไหนก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันนะครับคือผมยืนพื้นด้วย3เกมนี้ถ้า3เกมนี้เล่นลื่นเกมอื่นก็สบายนะผมแต่ถ้าแบบเป็นพวกเกมที่กินสเปคหนักๆอีกหนึ่งเกมอย่างเช่น Cyberpunk เนี่ยปรับประมาณ High นะครับปรับ Ultra ยังไม่ไหวเนาะเดี๋ยวเราไปบวกกันดูครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าผม test หลายคลิปมันจะนานไปหน่อยปึ๊บนี่ครับผมแล้วก็ นี่ครับผมสาด skill เห็นไหม สาดได้ ลื่นไหลเลยนะครับ70เฟรม60เฟรมนี่แน่ นี่แน่ดูครับ ปัง ปังปัง ไอตัวนี้ ยังไม่ตายเหรอ นี่เอา มันหลบคาถาไปได้ยังไงกัน เก็บ ulti เก็บ ulti นี่ระยะเผาขน ตึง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 นี่คาถาสะท้อนตึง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  นี่ combo ได้ ulti ไหมได้ ulti ไหมยังไม่ได้อีก เฮ้ย เฮ้ย ulti มายังไม่มาอีก นี่ บินไปเลย ตายไหมตายด้วย ฟืบ ฟืบ ครับในน้ำ บินครับบิน เห็นไหมครับตอนบวก60เฟรม70เฟรม นี่ ทะลุกรอบไปเลย เฮ้ยมานามาแล้วแต่ ulti ยังวะ หลบ นี่ ulti มาแล้ว ulti มาแล้ว อีกตัวนึงมันอยู่ไหนวะ แล้วจะ ulti ให้ไอ้นี่เลยมามอบ ตีตื้อตัวแตกนี่เป็นไงฟืบ เดี๋ยวล่าหมาเขาหน่อย หมานี่ชิวๆเลยหลบ เดี๋ยวคาถาต้องห้ามเขาหน่อย นี่ครับ ตามนี้เลยกับเกมฮอกวอตส์ เล่นได้แบบสบายหายห่วงครับผมนี่แบบ บินโฉบบินโฉบ เรียกว่าอะไรไม่ได้มานานแล้วลืมชื่อมาแล้วเนี่ย นี่60เฟรม70เฟรมลื่นๆครับผม เอาละถ้าใครสนใจสั่งประกอบคอมนะครับทิ้งท้ายไว้ก็ทักเพจทักไลน์มาเลยก็ได้ผมลงวิดีโอลงเกมให้พร้อมใช้งานนะครับมีเกินไปทางด้วย ส่วนแบบไหนทักมาได้เลย